Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้ หน้าสื่อนะถ้าไม่นับเรื่องบรรยากาศสงกรานต์มีแต่เรื่องคุณทักษิณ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 เต็มไปหมดเลยเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวเยอะมากนะคือไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนตัวแล้วก็คำพูดต่างๆ ประโยคต่างๆ ที่ทำให้แบบนักข่าวอย่างหยกมีข่าวอ่านนะว่ากันตรงๆอ่ะก็อย่างที่เรารู้กันสงกรานต์นะคุณทักษิณกลับไปที่บ้านเกิดที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะอ่ะส่วนคุณเศรษฐาเนี่ยไปที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อ่ะแต่ความแตกต่างของบรรยากาศสองที่นี้ต้องบอกอย่างนี้นะคุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยนะคะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลด้วยนะคือไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยนะแต่ปรากฏว่า บรรยากาศลายล้อมคุณทักษิณด้านหลังอะเอาพูดกันง่ายๆวอลเปเปอร์อะมีรัฐมนตรีอะสิบแปดคนอะไปอยู่ที่นั่นนะเต็มเลยอะในขณะที่คุณเศรษฐาไปหัวหินไปพักผ่อนกับครอบครัวจะแถลงจะพูดอะไรทีนึงโอ้โหข้างหลังมีแต่วิวทะเลเป็นทะเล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 หมดเลยในขณะที่คุณทักษิณนี่ข้างหลังนี่คือแบบโอ้โหแน่นคลาคล่ำไปด้วยรัฐมนตรีสิบแปดคนน่ะยังแซวกันเลยกับนักข่าวเลยบอกว่าโอ้นี่เปิดประชุมครม.ได้เลยนะเนี่ยแต่คุณทักษิณบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่มีผมไม่มีสิทธิ์เปิดประชุมแต่ก็มีแย้มแย้มมีแย้มแย้มพูดถึงเรื่องของการปรับครม.อ่าการปรับครม.ทำไมถึงไปถามคุณทักษิณทำไมไม่ไปถามคุณเศรษฐาถามไม่ใช่ไม่ถามคุณเศรษฐาถามคุณเศรษฐาเหมือนกันถามตั้งแต่วันก่อนนู้นแล้วคุณเศรษฐาบอกไม่มีไม่มีปรับจะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังไงก็ไม่มีไม่มีปรับไม่มีปรับล่าสุดนี่ปึ้งขึ้นมามันมีกระแสข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมอ่ะก็จะมีการปรับใช่ไหมนักข่าวไปเจอหมอชลน่านที่เชียงใหม่อ่ะนักข่าวก็เลยถามไม่ได้ถามแกล้งเอาปืนฉีดน้ำยิงเล็งเล็งเล็งยิงยิงจะยิงคุณหมอชลน่านอ่าคุณหมอชลน่านบอกไม่ต้องยิงผมก็ตายแล้วอะไรแบบเนี้ยคือก็แซวเล่นกับนักข่าวนะรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยนะคะเขาก็มีการแซวกันแต่ว่าอย่างที่บอกบรรยากาศมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินรวมไปถึงคุณทักษิณพูดเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งคือพูดถึงเรื่องว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยกลับบ้านอะ สงกรานต์ปีหน้าสงกรานต์หน้าก็คือสงกรานต์ปีหน้าใช่ไหมล่ะมันก็ครบไอ้ประมาณหนึ่งปีเพราะวันนี้ก็เพิ่งจะสงกรานต์ปีนี้ คุณยิ่งลักษณ์จะกลับปีหน้าเออแต่ว่าทางฝั่งฝั่งคุณเศรษฐาบอกว่ายังไม่มีการประสานอะไรมาผมเนี่ยยังไม่ได้รับการประสานอะไรมาจากทางคุณยิ่งลักษณ์แอบเรื่องการปรับครม.ก็คุณทักษิณพูดเรื่องการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์ก็คุณทักษิณพูดคุณเศรษฐานี่พักผ่อนอยู่กับครอบครัวที่หัวหินนะคะก็ก็ดูว่าอาจจะไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรกับสองเรื่องนี้เลยอ่าส่วนเรื่องการปรับครม.เนี่ยจริงๆไม่เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเพิ่งจะเป็นกันอยู่แค่ห้า หก เจ็ดเดือนเองไงเขาเพิ่งจะเป็นกันแค่นี้เองแล้วก็จะเป็นการปรับครม.แล้วเหรอก็ต้องบอกแบบนี้อยู่ไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์มานะคะก็คือได้ทราบว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะเขาจะมีผู้นำประเทศเจ็ดคนอ่ะคือบนโลกเนี่ยผู้นำประเทศเนี่ยสูงสุดประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่าไปในฝ่ายของบริหารใช่ไหมที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือจะเป็นผู้ที่บริหารประเทศร่วมกันเจ็ดคนจากสี่พรรคการเมืองใหญ่สี่พรรคการเมืองใหญ่ตรงนี้จะส่งมารวมๆกันแล้วเจ็ดคนในจำนวนเจ็ดคนนี้ก็จะบริหารกระทรวงอะไรต่างๆจะเปรียบได้กับครม.บ้านเราแต่ว่าในเจ็ดคนนี้ จะมีการเป็นประธานาธิบดีกันปีละหนึ่งคนเออปีละหนึ่งคนเวียนกันไป เวียนกันไปจนครบเจ็ดคนอะ เวียนกันไปส่วนพวกตำแหน่งที่เขาเป็นครม.กันเนี่ยก็อยู่สี่ปีนายกก็สี่ปีนะแต่ประธานาธิบดีของสวิตเซอร์แลนด์ปีละคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพราะฉะนั้นคนนอกประเทศอย่างเราแทบจะไม่ต้องจำชื่อประธานาธิบดีเขาเลย จำกำลังจะได้ก็เปลี่ยนคนใหม่เพราะเขาบอกว่าเป็นการกระจายอำนาจไม่ให้มีใครผูกขาดอำนาจอยู่เด็ดขาดแบบยาวนานปีเดียวพอแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นระบบการปกครองของที่สวิตเซอร์แลนด์เขานะคะอ่ะ ทีนี้เนี่ยมาดูบ้านเราเจ็ดเดือนเปลี่ยนครม.อ่ามันจะสดกันไปไหมมันจะใหม่กันไปไหมอ่ะแต่อย่างว่านะนะคุณเศรษฐาเขาบอกว่าก็ก็ก็อาจจะต้องมีการปรับให้ถูกฝาถูกตัวนี่ตอนแรกบอกไม่มีไม่มีวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่มีแค่นี้แล้วกันคลิปจะห้านาทีแล้วนะคะเอาฝากข่าวเช้า Workpoint ช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามด้วยนะจ๊ะพบกับหยดได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนหกโมงเช้าเสาร์อาทิตย์ตอนตีห้านะจ๊ะ